สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปผ้าฝ้ายตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเฉดสีใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าทรงน่ารักมากนะคะ ตัวนี้น้ำส้มแบบ อันนี้เป็นไซส์ 44 นะคะ ก็คืออาจจะดูผอม <laughs> อาจจะดูแบบหลวมโคกเครกสำหรับน้ำส้มไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้วัดจากอกจากแร้ซ้ายไปจากแร้ขวานะคะ ในช่วงอกเนี่ยเป็น free size นะคะ เป็น free size คุณแม่ฟังให้ดีนะคะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะอก 44 นะคะ น้ำส้มอกจริง 33 นะคะ อาจจะหลวมไปสำหรับหนู ถ้าคุณแม่อกประมาณ 36 37 38 ขึ้นไปถึงประมาณ 42 43 ใส่สวยค่ะนะคะ อันนี้นะคะให้น้ำส้มใส่ให้ดูแบบว่าเพื่อเทียบมาตราส่วน ไม่ได้ให้ดูเทียบสีแล้วกันนะคะ ว่าแบบสีนี้ชอบไหมลายนี้ใส่ออกมาแล้วก็คือจะดูเป็นยังไง เอาประมาณนั้นดีกว่า แต่อย่าเทียบไซส์เลยนะคะ ตัวนี้หูใส่หลวมจริงนะคะ ช่วงนี้อาจจะผอมลงด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูคอ ตัวนี้จะเป็นคอกลมค่ะ เป็นคอกลมนะคะ เป็นคอกลมแบบกึ่งๆแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้เก๋ไก๋ มีการเดินเทปลูกไม้รอบคอค่ะ ให้แบบรอบคอเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นดีไซน์ผ่าหน้าค่ะ ผ่าแบบผ่าเปิดเลยทั้งหน้าหนึ่งแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงกระดุมนะคะ กระดุมหน้ามีการเดินเทปลูกไม้รับกันมานะคะ ตกแต่งรับกันมากับกระดุมหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อค่ะ ชายเสื้อตัวนี้ที่น้ำส้มบอกว่าเสื้อตัวนี้เก๋ไก๋น่ารักมาก ก็ตรงชายเสื้อเนี่ยแหละ ตรงชายเสื้อนะคะจะมีการต่อผ้าค่ะ ต่อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีการต่อผ้าแล้วก็เป็นการจับจีบทวิตค่ะ รอบตัวเลยนะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวฉันส้มใส่ไม้แป๊บนึงค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นการจับจีบทวิตนะคะ รอบตัวเลย ทำให้เสื้อตัวนี้ดูน่ารักเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ ในช่วงแขนค่ะ ปล่อยโล้นให้ก็ไม่ค่ะ ไม่มาแบบน้อยๆโล้นๆไม่นะ ตัวนี้ให้แขนมาก็แบบเต็มๆอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นแขนจ้ำปลายแขนค่ะ ก็คือแบบจ้ำน้อยๆนะคะ พอแบบว่าให้แบบดูไม่เป็นทรงแบบทื่อๆลงมาแบบเป็นกระบอกนะคะ ซึ่งก็มีกระดุมให้สามารถติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดเนาะค่ะก็ยังคงเป็นทรงแบบเห็นไหมคะ ก็ยังคงเป็นทรงที่แบบเป็นลักษณะเป็นจ้ำอยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่ติดกระดุมนะคะ ใครรำคาญก็ไม่ต้องติดเหมือนน้ำส้มนะคะ แล้วก็ตรงช่วงแขนค่ะมีงานปักมาให้นะคะ ปักให้แบบว่าเป็นลายคล้ายๆกับโบฮีเมียนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลายงานปักก็สวยอยู่ แล้วก็คุณแม่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวให้น้ำส้มให้ดู นี่ค่ะ คือปักแบบนี้สีสันสดใส งานปักแบบนี้ค่ะ ปักไปคล้ายแบบลายโบฮีเมียนไม่เยอะไปไม่น้อยไปกำลังดีนะคะอันนี้เป็นลูกไม้รอบคอนะคะตัวนี้จะเป็นคอแบบคอกลมเหลี่ยมเลยนะคะเป็นคอกลมเหลี่ยมต้องพูดอย่างนั้นนะคะเนี่ยค่ะสังเกตเห็นว่าเป็นคอแบบเหลี่ยมๆนะคะจะเห็นตรงนี้แบบว่าแบบเผย ให้เห็นแบบช่วงตัวนี้ตรงคอทำให้ดูแบบดูโปร่งๆดูระหงขึ้นดูคอเรายาวยิ่งขึ้นนะคะคุณแม่สีค่ะที่ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะแบบมาสีแปลกแล้วก็มีสีสวยด้วยสีที่น้องส้มใส่เปิดคลิปเลยเป็นสีที่แบบโอ้สีแปลกสีใหม่สีเขียวมะกอกค่ะตัวนี้นะคะจินตนาการไม่ออกมันจะเป็นสีแบบมะกอกค่ะคือมันจะ ถ้าเปรียบเหมือนกับมะนาวมันก็เป็นมะนาวที่แบบว่าเป็นมะนาวที่ใกล้ จะเสียแล้วอะไรอย่างนั้นคือไม่ใช่เปรียบอย่างนั้นไม่ฟังดูไม่น่ารักต้องเปรียบเป็นเขียวมะกอกคือมันจะเป็นสีเขียวที่แบบออกแบบอมเหลืองๆอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งของจริงสีนี้สวยมากคุณแม่ค่ะสีเขียวมะกอกของจริงสวยมากสีสวยมากคือถ้า3สีนี้นะถ้าใครแบบไม่รู้จะเอาสีไหนเชียร์สีแรกเชียร์สีที่น้ำส้มใส่เปิดคลิปนะคะน้ำส้มจะชอบสีนั้นที่สุดไม่งั้นไม่ใส่มาเปิดคลิปเชียร์สีแรกค่ะสีเขียวมะกอกนะคะอันนี้แบบ มันยังไม่ดูสต็อกเลยนะว่ามีสีไหนเยอะน้อยนะคะแต่ว่าเห็นสีแล้วชอบค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบว่าชอบดีไซน์นะคะแต่ว่าไม่ชอบสีสันมากมายนะคะจริงๆแล้วสีขาวก็กับรุ่นนี้ก็เป็นอะไรที่สวยค่ะนี่นะคะเป็นสีขาวนะคะข้างล่างนะคะจับจีบเห็นไหมคะสวยน่ารักแล้วก็คือแบบสีขาวเรียบๆแต่ว่ามันสดใสตรงเนี้ยค่ะตรงงานปักเพราะว่างานปักอะมันมีแบบหลายสีอยู่แล้วมัน colorful มันเยอะสีอยู่แล้วจริงๆสีขาวมันก็เลยทำให้ดูไม่เรียบซะทีเดียวนะคะสีนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น้ำส้มว่าลงตัวและสวยค่ะตัวนี้ค่ะเพราะว่าแบบมันมาให้รายละเอียดตรงทำให้แขนเนี่ยเด่นลายปักตรงแขนเนี่ยเด่นนะคะแล้วก็สีที่3ค่ะตัวนี้มา3สีนะคะสีที่3จะเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะแน่นอนว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่แบบว่ารุ่นก่อนนะคะจำไม่ได้อ๋อ205 205คือสีฟ้าคือขายดีมากคือสีฟ้าอ่อนคือช่วงนี้คือขายดีมาดีเพราะว่าแบบว่ามันไม่ใช่ฟ้าเข้มตัวนี้จะเป็นฟ้าอ่อนๆแล้วก็รับกับงานที่แบบเป็นงานลูกไม้นะคะงานปักแล้วก็ทำให้ขับลายปักให้ดูเด่นด้วยนี่ค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวพอใส่อาจจะไม่ได้ชูให้เห็นชัดเจนนะคะคุณแม่ดูสีตัวนี้จะของจริงจะเข้มกว่าในหน้าจอนิดนึงนะคะของจริงจะเป็นฟ้าแต่เป็นฟ้าอ่อนนะคะซึ่งมีความแบบมีเฉดมีความเข้มของสีมากกว่าที่เห็นในหน้าจอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ สีแรกนะคะสีที่แบบเชียร์สุดเลยอันนี้พูดตรงคือสีเขียวมะกอกค่ะสีนี้ใส่แล้วสวยใส่แล้วขาวค่ะ เดี๋ยวไปดูสีอีก2สีกันค่ะ สีที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ เฉดสีเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ แต่ว่าดอกจันตัวโตๆเลยนะคะ ดอกจันนะคะใหญ่ๆเลยว่าสีอันนี้จะอ่อนกว่า สีที่เห็นในหน้าจอโทรศัพท์จะอ่อนกว่าสีจริง สีของจริงจะเข้มกว่าในหน้าจอนะคะ ดอกจันนะคะ ของจริงจะเข้มกว่าในหน้าจอนิดนึง แต่มันเป็นเฉดฟ้าอ่อนนะคะ ซึ่งส้ม confirm ว่าสีสวยค่ะ สีไม่ได้มืดไม่ได้เข้ม สีไม่ได้บ้านนอกแม่ สีกำลังสวยกำลังดีค่ะ แต่ว่าในหน้าจอเนี่ยเวลาเรามีการถ่ายทำนะคะ เราจะมีการใช้แสงไฟนะคะ เปิดไฟช่วยนิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ปิดไฟส้มไปแล้วนะ แต่แสงมันก็แบบว่ายังมีความรู้สึกว่าแสงมันก็ยังสว่างอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะแนบสีเสื้อที่แบบไม่ได้ถ่ายกับตัวหนูอะถ่ายกับว่ากับไม้ให้ดูข้างหลังคลิปนะคะ อีกทีนึงนะคะ คุณแม่ไปดูสีนะคะว่าชอบโอเคไหม อันนี้หนูใส่มาเพื่อให้ดูแบบก่อนนะคะ ว่าแบบนี้สีฟ้ากับลูกไม้แบบนี้กับกระดุมผ่าหน้าแบบนี้นะคะ กับแขนนะคะที่แบบว่ารับกับลายปัก colorful แบบนี้อ่ะคุณแม่ชอบไหมคุณแม่ชอบสีฟ้านะคะ อย่าลืมไปดูกอไปดูรูปนิ่งข้างหลังคลิปนะคะ เดี๋ยวดูแปะไว้ให้ค่ะ เฉดสีจริงนะคะ ทั้ง3สีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีขาวสีสุดท้ายกันนะคะ มาถึงสีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาว off ค่ะ สีขาว off ที่น้ำส้มว่าตัวนี้ก็ดูละมุนตาและลงตัวนะคะ ด้วยแบบนะคะที่แบบว่าเขาก็ให้รายละเอียดมาที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดของงานประมาณนึงนะคะ ไม่ได้มาแบบโล้นๆนะคะ แบบคอเอยใดๆก็เป็นคอเหลี่ยมนะคะ เดินเทปลูกไม้รอบคอกระดุมหน้านะคะ มีการเดินเทปลูกไม้เอยใดๆ คือมันก็ไม่ได้มาแบบโล้นๆนะคะ ด้วยชายด้วยน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ สีขาวก็ดูไม่โล้นจนเกินไปแล้วก็ดูลงตัวด้วย เพราะแบบขาวและละมุนและนะคะ แล้วก็แบบ มีสีสันมานิดนึงตรงแขนนะคะ ดูไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินกำลังดีค่ะสำหรับสีขาวนี่น้ำส้มบอกเลยว่ากำลังดีที่แบบกำลังละมุนตาเลยนะคะ อันนี้นะคะเอาไปในราคา 690 บาทนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทค่ะ 690 บาทนะคะ ไซส์ค่ะ มีไซส์เดียวเท่านั้นเป็น free size นะคะ อก 44 ค่ะ ขอคนอกจริงไม่เกิน 42 43 นะคะ น้ำส้มเทียบมาตราส่วนให้ดูไม่ได้นะคะ รุ่นนี้มันใหญ่เกินสำหรับหนูค่ะ มันเลยดูตก แล้วก็ดูแบบหลวมเกินไปนะคะ น้ำส้มอกจริง 33 ค่ะ รุ่นนี้ดูหลวมเกินไปสำหรับหนูค่ะ ถ้าคุณแม่อกจริง 36 37 38 ขึ้นไปรับรองใส่สวยค่ะ ก็ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ รุ่นผ้าฝ้ายเอวระบายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ สามารถโทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งได้ที่ไลน์และเบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็พยายามจะหาของมาให้แบบว่าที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 นิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ใส่ไปเที่ยวปลายปีกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ